เจริญพรหลวงพี่พระรณชัย วันนี้หลวงพี่จะมาแบ่งปัน ในการเข้าโปรแกรม Abundance รอบที่ 3 รอบนี้หลวงพี่ได้เรื่องของการ ยอมรับในสิ่งที่เป็น หรือผลลัพธ์ที่เราคาดหวังและไม่ได้ตามที่เราคาดหวัง เรียกว่าถ้าจะพูดง่ายๆก็คือปล่อยวางได้ ถ้าก่อน หลวงพี่ก็จะเป็นผู้ที่ทำอะไรมันต้องสมบูรณ์แบบ ต้องดี ต้องสมบูรณ์ ต้องดีที่สุดอะไรอย่างนี้ แต่พอมาเข้าโปรแกรมเนี่ยมันทำให้พี่วางว่า ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราคาดหวังนั้นน่ะ บางครั้งมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิด แล้วพอมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด เราก็แค่ปล่อยมันไปว่าหมอมันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละ มันเป็นพันนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นธรรมดา มันก็เลยเป็นเรื่องที่ ทำให้เรามีความสุขโดยใน ท่ามกลางความ ไม่ได้ดังใจเรา เราก็สามารถมีความสุขได้ แล้วเป็นความสุขที่ ไม่ต้องไปค้นหาที่ไหน มันอยู่ในตัวเรานั่นแหละ แค่เราเปลี่ยนมุมมองนะโปรแกรมนี้ทำให้เราพี่เห็นมุมมองใหม่ เห็นแง่งามในสิ่งที่มีอยู่ในรอบตัว และนั่นแหละคือธรรมะ หลวงพี่ก็ได้ค้นพบว่าอ๋อธรรมะ แล้วก็แค่ว่าเราวางได้ เวลาเรานั่งสมาธิ ทำไมเราต้องนั่งสมาธิ อ๋อ เพราะสมาธิทำให้เรามีสติ พอสติปั๊บมันให้เกิดความสร้างสรรค์หรือปัญญาที่มันจะตามมา พอเรามีความสงบทางใจนะ สติก็เกิดขึ้น โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมแห่งการมีสติอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็อยู่กับปัจจุบันนั่นเอง เมื่อไรชีวิตมนุษย์หรือชีวิตหลวงพี่เนี่ยอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเรียบง่าย <laughs> แล้วมันได้คุณค่าว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ต้องมากน้อยนิดเนี่ยแต่มันได้คุณค่าได้ผลลัพธ์มาก ได้พลังมากเลยทีเดียว แล้วพี่ก็ดีใจว่าหลายท่านที่หลวงพี่ชักชวนเข้ามาในโปรแกรมนี้ แล้วทุกท่านมีความสุขครอบครัวเขามีความสุข สามีภรรยากลับมาดีกัน ลูกกับแม่กลับมาเคารพกันกลับมาดีกัน นั่นก็คือความสุขที่มันอิ่มเอิบและมันก็เติมเต็ม ไม่ต้องขอบคุณคุณวินน่ะที่เหมือนเป็นประดุจว่าคอยประคับประคองห้อง คับประคองของโปรแกรมนี้ให้ดำเนินไปแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลา คอยจะคิดพัฒนาคอยจะคิดที่จะมีกุศโลบายเรียกว่ากุศลบวกอุบายทำให้โปรแกรมนี้ เดินไปด้วยทุกคน หลายท่านแชร์ออกมาว่ามีความสุขทั้งนั้นเลยนั่นแหละคือความมันเติมเต็ม แล้วก็โปรแกรมนี้ทำให้หลวงพี่ มีความสุขในทุกพื้นที่ มันพูดไม่ถูกบอกไม่ได้ หรือบอกไปก็พูดหมายว่าเรานั่งสมาธิเนี่ยมันเบาสบายโล่งโปร่ง มันมาจากที่พอเราปล่อยวางได้เนี่ย เราไม่ติดยึดในอะไรทั้งหลายเนี่ยเวลาเราจะเข้าถึงธรรมะมันเข้าง่ายเลย มันทะลุปูโปร่งไปเลย แล้ว โปรแกรมนี้ทำให้หลวงพี่ใช้การแยกแยะ หรือการใช้ชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยควบคู่กันไปเข้าถึงชีวิตพวกเขาทั้งหลายหรือคนทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายได้อย่างง่ายดาย และก็เชื่อมโยง บางท่านเนี่ยเป็นเพื่อนหลวงพี่ในเฟซเป็นเพื่อนหลวงพี่ในไลน์เนี่ย ไม่เคยได้สนทนาคุยกันหรอกแต่โปรแกรมนี้มันทำให้พี่เข้าไปถึงเขาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า เราจะ มีอะไรมาขวางเรา โปรแกรมนี้ทำให้หลวงพี่เปิดเส้นทางหรือสิ่งทุกอย่างที่มันขวางทางอยู่ทั้งหมดเข้าไปถึงหัวใจเขาได้อย่างไม่น่าเชื่อทีเดียวอันนี้ต้องขอเชิญทุกท่านให้เข้ามาในโปรแกรมนี้ โปรแกรมนี้อยากให้ทุกท่านได้มี เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาและเข้ามา ทำมาลงมือทำมันทำการบ้านอย่างสนุกสนานบุญบันเทิง อันนี้ก็ขอแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้เจริญพร